أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه وتؤمن به وتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติขอความเมตตาขอความกรุณา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่กำลังติดตามชมรายการ วันนี้ก็ย่างเข้าสู่เดือนรอญับช่วงสุดท้าย วันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็วันอาทิตย์ก็วันที่สามสิบ ของวันที่สิบและวันที่สิบเอ็ดซึ่งตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าและสามสิบของเดือนรอญับ พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺ ต้องขอขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงมีความเมตตากรุณาและก็ ดลใจให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่กำลังติดตามชมรายการ ปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาและก็บริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ผมจำเป็นจะต้องกล่าว การเคลื่อนไหวยืนยันความขับเคลื่อน ในการต่อเติมมัสยิดนะครับว่าขณะนี้ ช่างกำลังผูกเหล็กติดโดมชั้นดาดฟ้า นะครับชั้นที่สองของดาดฟ้าใกล้จะเสร็จแล้วซึ่งใช้รายละเอียดเป็นจำนวนมาก ใช้เหล็กสามหมุนนะครับร้อยกว่าร้อยยี่สิบเส้น แล้วก็เหล็กสองหมุนก็ร้อยกว่าเส้น เราได้ขับเคลื่อนมาก็คาดว่าอาทิตย์หน้าคงจะได้ประกอบแบบ เทคอนกรีตนะครับโดยใช้คน กวนปูนดินทราย ก็ปูนซีเมนต์นะครับแล้วก็หินขนาดเล็กเพื่อที่จะเทคอนกรีต บนโดมที่กำลังก่อสร้างดังที่ภาพที่พี่น้องที่พี่น้องกำลังชมรายการอยู่กำลังเห็นอยู่ พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกท่านครับวันนี้ผมมาพูดคนเดียวอันเนื่องมาจากว่าผู้ช่วยพิธีกรมีภารกิจ ไม่สามารถที่จะมาร่วม สนทนากับพี่น้องได้ พี่น้องที่อิหม่ามต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องก็คงจะทำความเข้าใจ ว่าเรามัสยิดสุลต่านขณะนี้ทำอยู่สองโครงการ โครงการหลักๆของเราก็คือการปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา จะต้องนำเรียนรายละเอียดกับพี่น้องว่า หนี้เรามีมาหลายปีแล้ว เเราเป็นหนี้ตั้งแต่ปีห้าเก้าอันเนื่องมาจากว่า ขณะนั้นผมจะจำเป็นที่จะต้อง โอนที่ดินแปลงสุดท้าย นะครับและก็ยังไม่มีตังค์ ก็ได้รับการอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีทางกทม นะครับเอ่อเรียกไปพบแล้วก็ บอกเจตนาที่จะให้เงินให้ยืม ที่จะนำเงินก้อนนั้นไปโอนที่ดินแปลงสุดท้าย ที่ดินที่ซื้อมาวะกัฟนะครับแปลงสุดท้ายนี้ก็เป็นที่ดินที่ตั้งของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา เจ้าของซึ่งเป็นคนต่าง ศาสนิกขณะนั้นก็ได้นำที่ดินแปลงนี้ไปขาย ไปจำนองเอาไว้ แล้วก็มาบอกผมช่วงหลังว่า อิหม่ามผมต้องขอมาอัพด้วยเพราะอันเนื่องมาจากผมเดือดร้อนเรื่องการเงินหนัก ผมจำเป็นจะต้องเงินนำที่ดินแปลงนี้ไปจำนองก่อน กว่าที่อิหม่ามจะหาตังมาได้ ซึ่งขณะนี้ก็ยังมีเวลาเหลืออยู่สามเดือนนะครับที่จะหมดสัญญาในการจำนอง ผมก็นำเรียนเรื่องเหล่านี้ผ่านทาง นิว ที เอ็ม บอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ อาจารย์ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนั้นก็เห็นเห็นอกเห็นใจถึงความอดทน ความยากลำบากที่ซื้อที่ดินมาเพื่อที่จะเป็นวะกัฟญาริยะห์ที่จะสร้างมัสยิด สร้างโรงเรียนนะครับ ท่านก็ให้ยืมมาหนึ่งล้านแปดแสน ซึ่งได้ทำสัญญากันสองปีตั้งแต่ปลายปีห้าเก้าจนถึงปีหกหนึ่งต้นปลายปีหกหนึ่ง ก็ผมก็ยังไม่สามารถที่จะ โอนเงินจำนวนหนึ่งล้านแปดแสนให้กับเจ้าของ เงินได้ พออยู่ต่อมาใน หลังโควิด สิบเก้า เมื่อปีที่แล้วนะครับก็ได้รณรงค์ บอกกล่าวกับผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามชมรายการว่าเรามีความจำเป็นจริงๆที่จะนำเงินก้อนนั้น คืนให้กับผู้ใหญ่ใจดี พี่น้องทั่วประเทศนะครับเห็นใจก็บริจาคเข้ามา ผมสามารถที่จะโอนเงิน หนึ่งล้านบาท ซึ่ง โอนไปเป็นงวดงวดละสามแสนสี่แสนและก็สามแสนจำนวนหนึ่งล้านบาท ให้กับผู้ใหญ่ใจดี แต่ก็ยังเหลืออยู่อีกแปดแสน ซึ่งขณะนี้ผมก็รณรงค์มาสองโครงการ นั่นก็คือการต่อเติมมัสยิด และก็ปลดหนี้มัสยิดสุลต่าน พี่น้องก็บริจาคเข้ามาด้วยการสะสมนะครับคนละเล็กคนละน้อย ก็ขณะนี้ <coughs> ก็ทำความเข้าใจว่าเราได้ยอดมาเกือบแสนแล้ว ก็อยากให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ถามว่าเราผู้บริหารนะครับโดยเฉพาะยิ่งผมเนี่ย ถามว่ามีความหนักใจไหมมีความลำบากใจไหม ซึ่งแบกรับภาระ เรื่องนี้อยู่ยาวนานเนี่ยหนักใจมาก ก็จำเป็นจะต้องนำเรียนกับผู้ใหญ่ใจดีทั่วประเทศ ที่กำลังติดตามชมรายการช่วยวะกัฟญาริยะห์เข้ามานะครับ จะได้สะสมเงินและก็ได้โอนให้กับผู้ใหญ่ใจดีก่อนถึงเดือนรอมฎอนสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ผู้ใหญ่ใจดีที่ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน มีหะดีษบทหนึ่งซึ่งรายงานจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันนัฟฟะซะอันมุสลิมินกุรบะตันมินกุราบิดดุนยา ครับขอมาอัพด้วย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันนัฟฟะซะ บุคคลใดก็แล้วแต่ ที่ปลดเปลื้องความทุกข์ยากของพี่น้องมุสลิม หนึ่ง ในโลกดุนยา นัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุราบินยอมิลกิยามะห์ ในวัน ในวันอาคิเราะห์ในวัน กิยามะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะปลดเปลื้องความทุกข์ยากให้กับเขา สำหรับบุคคลที่ช่วยเหลือทุกข์ยากความทุกข์ยากปลดเปลื้องให้กับพี่น้องมุสลิมที่มีภาระหนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้ของมัสยิดนะครับ และหะดีษต่อมาบอกว่ามันยัสซะรอะลามุซิริน บุคคลใดที่อำนวยความสะดวกให้กับคนที่ลำบาก ยัสซะรัลลอฮุอะลัยฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เขามีความสะดวกง่ายดาย ในดุนยาและอาคิเราะห์ ในดุนยาก็ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่เขาได้ช่วยเหลือพี่น้องไป ความทุกข์ยากของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องภรรยาเรื่องสามีเรื่องบุตรเรื่องลูกเรื่องลูกหลาน หรือธุรกิจต่างๆที่เขาเจออุปสรรคเจอปัญหา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยัสซะรัลลอฮุอะลัยฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ส่วนในเรื่องอาคิเราะห์นั้น ความทุกข์ยากมีมากมายนะครับเพราะบาปกรรมที่เราทำเอาไว้ แต่จากประเด็นที่เราให้การช่วยเหลือพี่น้องของเรา ในยามทุกข์ยากเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยัสซัรัลลอฮุอะลัยฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ อัลลอฮฺจะให้ความสะดวกกับเขาทั้งโลกนี้และโลกหน้า วัลลอฮุฟีเอานิลอับดีและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ มาดามาอับดูฟีเอานิอาคีตราบใดที่บ่าวของพระองค์ช่วยเหลือพี่น้องของเขา พี่น้องที่อิหม่ามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่รายงานโดยอิหม่ามอบูดาวูดและอิหม่ามติรมิซีซึ่งเป็นหะดีษที่ซอฮีห์ พี่น้องที่อิหม่ามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือคำยืนยันของท่าน รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการกระตุ้นให้เรามีการช่วยเหลือพี่น้องของเราที่ทุกข์ยากที่ลำบาก เพราะมีบุคคลคนหนึ่งเนี่ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่ดำริที่จะสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้อง กับพี่น้องประชาชน กับและก็เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่คนที่รอบรู้คนที่ติดตามชมรายการจะต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างมัสยิด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซามาตาอิบนุอาดัมอินกอตอะอามัลูอิลาซะลาซิน เมื่อมนุษย์ทุกคนเสียชีวิตลง อามันต่างๆขาดสะบั้น จะไม่มีอะไรเหลือที่จะติดตามไปไปยังมัสยิดจะไปยัง ศพหรือมัยัตที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว นอกจากสามประการ หนึ่งก็คือซอดะกอตินญาริยะติน การบริจาคที่เป็นญาริยะห์ที่เป็นวะกัฟญาริยะห์ที่เป็นสาธารณกุศล ที่ดินมัสยิดที่พี่น้องช่วยเข้ามาบริจาคเข้ามา เป็นวะกัฟญาริยะห์นะครับมันจะถึงไปยังเราอยู่ตลอดเวลาในช่วงที่เราได้ล่วงลับไปแล้ว ประการที่สองอัลอิลมุยุนฟะอูบี วิชาความรู้ที่มีประโยชน์ ที่เราได้ถ่ายทอดเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นวิชาอัลกุรอานที่เราได้สั่งสอนเอาไว้ วิชาการศาสนาไม่ว่าจะเป็นวิชาฟิก วิชาเตาฮีดวิชาตะศะวุฟวิชาอัคลักที่เราได้พยายามทุ่มเทชีวิตของเราถ่ายทอดให้กับลูกหลานถ่ายทอดให้กับพี่น้อง ที่เราสามารถที่จะรวมตัวกันและก็อบรมได้ ประการที่สามวะลาดุนซอลิฮินยุดะอูละฮูลูกที่ซอเลห์นะครับที่ ขอดุอาให้กับเรา ลูกที่ซอเลห์เนี่ยเขารักเป็นห่วงพ่อแม่เขาจะอ่านดุอาหลังละหมาดอยู่ตลอดเวลาว่าอัลลอฮุมะฆฟิรลีวะลิวาลิดีนาวะรฮัมฮุมะกะมาร็อบบะยานีศอฆีรายาอัลลอฮ์ขอพระองค์อภัยให้อภัยโทษให้กับข้าพระองค์ด้วย และอัลลอฮ์จะต้องขอให้อภัยโทษให้กับบิดามารดาพ่อแม่ของข้าพระองค์ เหมือนที่พ่อแม่ของข้าพระองค์เมตตาสงสารข้าพเจ้าในช่วงที่ยังเยาว์วัยอยู่ นี่คือที่หน้าที่ของลูกที่ ซอเลห์ แต่จะหาว่าลูกซอเลห์นั้นมีมากไหมนะครับลูกซอเลห์ที่เรียนหนังสือเรียนเรื่องศาสนารักษาอามันรักษาการละหมาดห้าเวลา ก็พยายามขอดุอาให้กับบิดามารดาทุกเวลาเวลาเพราะมีความหวาดกลัวว่า มะของเราแม่ของเราจะถูกอาซาบในสุสานในกุโบร์ สิ่งที่เราช่วยได้นั่นก็คือการวะกัฟญาริยะห์ นะครับการวะกัฟญาริยะห์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ก็ถึงเราไปจนถึงว่าทรัพย์สินของเราสลาย ถึงแม้ว่าทรัพย์สินที่เราทำไปสลาย ก็วะกัฟญาริยะห์ที่เป็นรูปธรรมก็ยังถึงกับมัสยิดอยู่ตลอดเวลา และขณะเดียวกันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวว่ามันบานามัสยิดันลิลลาฮิใครที่สร้างมัสยิด เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่าเขาจะสร้าง ขนาดเท่ารังนกกระจอกก็ตาม หรือรังนกกระทาก็ตามยังเล็กนิดเดียว เขาก็ได้อานิสงส์ เช่นเดียวกับบุคคลที่ทำมากๆบานาบัยตัลลาฮูฟิลญันนะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างคฤหาสน์ของเขาให้กับเขาในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันอยู่ที่ความ ตั้งใจอยู่ที่ความอิคลาสอยู่ที่ความบริสุทธิ์ใจ พี่น้องติดตามชมรายการพี่น้องมีความบริสุทธิ์ใจพี่น้องสงสาร พี่น้องอยากจะมีส่วนร่วมพี่น้องบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้าธนาคารกรุงไทย ซึ่งขณะนี้การโอนมันก็ไม่ยากลำบากอะไรท่านก็สามารถโอนผ่านบัญชีธนาคาร บัญชีธนาคารก็อยู่ที่ในมือท่านอยู่แล้วนั่นก็คือ iPhone หรือโทรศัพท์ ท่านก็กดหมายเลข เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ชื่อธนาคาร กรุงไทยแล้วก็ท่าน กดตัวเลขที่ท่านต้องการที่จะบริจาค ท่านก็ จะได้ สำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวยืนยันมาในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ อายะห์ที่สองร้อยหกสิบเอ็ดว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม มัซลุลลซีนะยุนฟิกูนอัมวาละฮุมฟีซะบีลิลลาห์ อุปมาบรรดาผู้ที่บริจาคทรัพย์ของพวกเขาเหนือทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กะมะซะลีฮับบะตินอัมบะตัตซับอะซะนาบิลฟีกุลซุมบุละ มิอะตุฮับบะติน อุปมาเหมือนกับเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งที่งอกเงยขึ้นมาเป็นเจ็ดรวง ซึ่งในแต่ละรวงนั้นมีจำนวนหนึ่งร้อยเม็ด วัลลอฮุยุฎออิฟุลิมันยะชาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทวีคูณ ให้กับบุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์ วัลลอฮุวาซิอุลอาลีม อัลลอฮฺเป็นผู้ทรงกว้างขวางและผู้ทรงรอบรู้ ดังนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการบริจาคของพี่น้อง ตามคำอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยัน ว่า อุปมาการบริจาคเหมือนกับเราปลูกเมล็ดพืชปลูกข้าวปลูก ผลไม้ปลูกสิ่งต่างๆเนี่ย มันจะงอกเงยมาในที่ดินที่ดี ที่ท่านปลูกนั้นที่มันงอกออกมาเพราะดินนั้นดี ท่านพรวนดิน ท่านรดน้ำ <coughs> ทำให้พืชผลมันงอกเงยขึ้นมาเป็น เจ็ดร้อยรวง แต่ละรวงก็มีหนึ่งร้อยเมล็ดนะครับ ก็แปลได้ความว่าท่านจะได้ถึงเจ็ดร้อย ความดีที่ท่านปฏิบัติ ท่านบริจาคเข้ามาหนึ่งหมื่นบาทท่านก็คูณเจ็ดร้อย นะครับเจ็ดร้อยท่านก็ จะได้เยอะมาก ตามปริมาณ และขณะเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทวีคูณให้กับท่านตามที่ท่านบริจาคตามที่ท่านมีความอิคลาส ท่านอาจจะมองว่าท่านมีฐานะมั่นคงฐานะปานกลางท่านอยากจะช่วยเหลือมัสยิดหลังนี้ให้มัน เกลี้ยงเกลาให้มันสะอาดจากหนี้สิน ท่านก็สามารถที่จะบริจาคเข้ามาอย่างเต็มกำลังได้ ก็อยากจะให้พี่น้อง ช่วยเหลือนะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า และหรือท่านต้องการมีส่วนร่วมในเรื่องของการต่อเติมมัสยิด ท่านก็บริจาคเข้ามาในเลขบัญชี เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สอง ก็ได้ ก็อยากให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามานะครับอีกครั้งหนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า การอุปมานี้นะครับการอุปมาเช่นนี้มันมีความหมายลึกซึ้งในจิตใจยิ่งไปกว่าการกล่าวถึงเจ็ดร้อยเท่า เพราะที่กล่าวมานี้เป็นการบ่งบอกให้ทราบว่า แท้จริงการงานที่ดีๆนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้มันมีความเพิ่มพูนแก่ผู้ที่ปฏิบัติ เช่นเดียวกับการเพาะปลูกพืชมันจะทำให้เพิ่มพูนแก่ผู้ที่หว่านมันลงไปในดินที่ดี ทั้งนี้สุนนะห์ได้ระบุถึงการเพิ่มพูนความดีถึงเจ็ดร้อยเท่า อิหม่ามอะห์มัดได้รายงานจากอบีมัสอูดว่าแท้จริงชายคนหนึ่ง ได้บริจาคอูฐตัวเมียตัวหนึ่ง ซึ่งมีเชือกจูงในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลก็ได้กล่าวว่าอะตะตียันนะยอมันกิยามะบิซับอีมีอะตีนักตินมาฟูต ในวันกิยามะห์มันจะกลายเป็นอูฐที่มีเชือกจูงถึงเจ็ดร้อยตัว อิหม่ามมุสลิมและอิหม่ามนะซาอีได้บันทึกหะดีษนี้ไว้ด้วย โดย ถ้อยคำเป็นของอิหม่ามมุสลิมว่าชายคนหนึ่งได้นำอูฐตัวเมียตัวหนึ่งซึ่งมีเชือกจูงและกล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์ ฉันขอบริจาคมันเพื่อหนทางของอัลลอฮ์ แต่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่าละกะบิฮายอมันกิยามะห์ซับอูมีอะตินัก ในวันกิยามะห์มันจะกลายเป็นของท่านถึงเจ็ดร้อยตัว ก็แปลได้ความว่า ซอฮาบะห์คนหนึ่งได้บริจาคอูฐให้กับท่านศาสดาในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีก็บอกว่าในวันกิยามะห์นั้นมันจะกลายไปถึงอูฐถึงเจ็ดร้อยตัว ที่จะมอบหมายให้กับผู้ที่บริจาค ทำนองเดียวกันอีกหะดีษหนึ่งซึ่งรายงานจากอิหม่ามอะห์มัด ได้รายงานจากอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า กุลอามัลิบนีอาดัมทุกการกระทำของมนุษย์ ยุดาอิฟุลฮัสนะตุบิอัชรีอัมซาลิฮา จะความจะเพิ่มพูนความดีถึงสิบเท่า อิลาซับอีมิอะติดิฟิน อิลามาชาอัลลอฮ์ มันจะเพิ่มพูนขยายไปถึงเจ็ดร้อยเท่า ไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ ยะกูลูอัลลอฮุอิลลาซอมะฟะอินนะฮูลี ทุกอย่าง อัลลอฮ์ทรงกำหนดความดีเอาไว้ในอัตรา จากสิบถึงเจ็ดร้อยจากเจ็ดร้อย ไปถึงสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขยายตามความประสงค์ของอัลลอฮ์ นอกจากการถือศีลอด เพราะการถือศีลอดนี้ฟะอินนะฮูลีเป็นหน้าที่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้ ตามที่พระองค์ทรงประสงค์ อัลลอฮ์บอกว่าวะอานะอัจซีบิฮิฉันจะตอบแทนเขาเอง ยะดาอูตอามะฮูเหตุผลด้วยการที่เขาละทิ้งอาหาร วะชะฮวะตะฮูและอารมณ์ประจำมินอัจลิ เนื่องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เขาทิ้งอาหารงดอาหารงดเครื่องดื่มงดมีเพศสัมพันธ์ วะลิซาอิมสำหรับคนที่ถือศีลอดนั้น ฟารฮะตานเขาจะมีความสดชื่นความสนุกถึงสองประการด้วยกัน ประการแรกฟารฮะตุลอินดะฟิตรีฮีเขาจะดีใจในช่วงในช่วงที่เขาละศีลอด วะฟารฮะตุลอินดะลิกออีร็อบบิฮีประการที่สองเขาจะชื่นอกชื่นใจดีใจมีความสนุกมีความสุข ขณะที่เขาได้ พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลของเขา วะลาคูลูฟูฟามิซาอิมณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลิ่นปากของคนถือศีลอดนั้นจะหอมหวนที่สุด จาก รีฮุลมิสกีจากเหมือนกับชะมดเชียงนะครับ อัศซอมุนยุนนะการถือศีลอดนั้นเป็นโล่ป้องกัน อัศซอมุนยุนนะการโล่การถือศีลอดนั้นเป็นโล่ป้องกัน ดังนั้นพี่น้องที่อิหม่ามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนรอญับ อาทิตย์หน้าก็จะเป็นเข้าสู่เดือนชะบัน พี่น้องหลายคนก็มีความตั้งใจที่จะ ถือศีลอดในเดือนชะบันกันในต้นต้นเดือน ชะบัน พี่น้องที่อิหม่ามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังกล่าวต่อเนื่องอีกว่า อัลลซีนะยุนฟิกูนอัมวาละฮุมฟีซะบีลิลลาห์ ซึ่งบรรดาผู้ที่บริจาคทรัพย์สินของเขาในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซุมมาลายุตบิอูมาอันฟะกูมันนาวะลาอาซะ ต่อมาเขาไม่ได้ติดตาม ในสิ่งที่เขาบริจาคนั้น ไปการสร้างความเดือดร้อน หรือการล้ำเลิกบุญคุณ ละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนให้กับเขาอย่างมากมาย วะลาคอฟุอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน ก็จะไม่มีความหวาดกลัวใดๆและไม่มีความโศกเศร้าใดๆเงื่อนไขก็คือการที่เขาบริจาคไปโดยไม่มีการล้ำเลิกบุญคุณไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่รับบริจาค เขาก็จะได้รับผลบุญอย่างมากมายในวันกิยามะห์เขาก็จะไม่มีความหวาดกลัว และไม่มีความโศกเศร้าใดๆไม่มีความหวาดผวาไม่มีความตระหนัก ตระหนกตกใจอะไรทั้งสิ้น ในสภาพของความกลาหลวุ่นวายในวันกิยามะห์ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังกล่าวต่อเนื่องอีกว่ากอลุนมะรูฟคำพูดที่ดี วะมัฆฟิเราะตุลค็อยรุมินซอดะกอตินยัตบะอูฮาอะซา และการอภัยโทษ นั้นดีกว่าการบริจาคที่ติดตามด้วยการล้ำเลิกบุญคุณ วัลลอฮุกอนียุลฮะลีม แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงมั่งคั่งและผู้ทรงตระหนักแน่นเสมอ ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่ามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านก็สามารถที่จะ จิตใจทำให้จิตใจของท่านมีความบริสุทธิ์ได้ ทำให้จิตใจของท่านหนักแน่นได้ ว่าการมีส่วนร่วมในการบริจาควะกัฟญาริยะห์กับมัสยิดเนี่ย เป็นสิ่งที่ผู้บริหารทำไปตามเจตนารมณ์ของฮัจญะห์ที่บริจาคเข้ามา พี่น้องที่อิหม่ามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักครับก็อยากจะให้พี่น้องช่วยกันดูแลช่วยกันสนับสนุนช่วยกันเอื้ออารีเอื้ออาทรกับมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา เพราะคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับมีความตั้งใจที่จะสร้าง ที่จะหางบประมาณ <coughs> มาซื้อที่ดินนะครับซึ่งเป็นที่ดินที่ตั้งเมืองเก่าของยุคดาโตะมุกอลซึ่งเป็นรัฐอิสลามในเมื่อ สามร้อยปีก่อน และก็เป็นเมืองร้างอยู่เกือบสองร้อยปีประชาชนก็มาอยู่อาศัยกัน ก็ สภาพภูมิศาสตร์ของมัสยิดก็พี่น้องก็คงจะรับรู้ <coughs> ว่า หน้ามัสยิดนั้นติดปากน้ำทะเลสาบสงขลา ข้างหลังนั้นติดภูเขาภูเขาม่วงหรือภูเขาแดง ข้างหลังนั้นก็มีโบราณสถาน ในยุคสุลต่านสุลัยมานชาที่ได้ก่อสร้างได้ปักหลักสร้างบ้านแปลงเมือง ป้องกันข้าศึกอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ก็อยากให้พี่น้องได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม <coughs> มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาที่ตั้งอยู่ที่หัวเขาแดงเมืองเก่าสิงโกรานคร พี่น้องครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ก็อยากให้พี่น้องช่วยกันบริจาคเข้ามา เนื้อหาต่างๆที่ผมพยายามยกไม่ว่าจะเป็นหะดีษไม่ว่าจะเป็นอัลคัมภีร์อัลกุรอาน เพื่อเป็นการสนับสนุนให้พี่น้องได้สบายใจว่า สาระที่พี่น้องเอื้ออารีพี่น้องเอื้ออาทรก็จะเป็นไปตามที่พี่น้องต้องการ อย่างเช่นที่หะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกในเรื่องของการคุณค่าของการวะกัฟญาริยะห์ พี่น้องก็คงจะทราบดีว่าในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราทำอามัลต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดห้าเวลา การบริจาคซะกาต การถือศีลอด การไปประกอบพิธีฮัจญ์หรืออุมเราะห์ หรือพี่น้องคอยดูแลพี่น้องที่ยากจนขัดสนคนลำบาก หรือพี่น้องคอยดูแล วิถีชีวิตของโรงเรียนสถาบันการศึกษาในเรื่องศาสนาต่างๆ ท่านเอื้ออารีอยู่ตลอด และขณะเดียวกันทิศทางหนึ่งที่จะให้พี่น้องช่วยบริจาคได้ ก็คือมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาที่หัวเขาแดง ที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องถึงสภาพ ของหนี้สิน และสภาพของการต่อเติมมัสยิดนะครับก็อยากให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทย พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็อยากให้พี่น้องช่วยดูแลนะครับ ดูแลในส่วนที่เป็นเนื้อหนังมังสา ของมัสยิดสุลต่าน เพราะมันเป็นวะกัฟญาริยะห์จริงๆ พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับก็อยากให้พี่น้องช่วยกันดูแลช่วยกันสนับสนุน เวลาก็หมดแล้วนะครับผมมีเวลาอยู่ประมาณอีกสองนาที ผมจะอินเสิร์ตภาพต่างๆให้พี่น้องได้รับทราบได้ได้เห็นสภาพของมัสยิดนะครับวันนี้ผมจะต้องจากลา กับพี่น้องไปก่อนนะครับขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พี่น้องมีอีหม่านมีตักวามีอิคลาส เอื้ออารีกับมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาบริจาควะกัฟญาริยะห์เข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า และให้ท่านทั้งหลายมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะครับมีอีหม่าน และก็สามารถจะขยับขยับ ขยื่นเดินได้ยืนละหมาดได้ นะครับผมก็ต้องจากลากับพี่น้องไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์